สวัสดีครับพี่น้องบงไป ชาวอีสานมาดองของหน้าสายแข็งมักจวดจังครับครับผม ครับค่ำวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าครับผมค่ำวันที่ยี่สิบเก้า เหมือนเช่นเคยครับพี่น้อง นี่ครับไอ้ชาติอยู่หลังผมครับไอ้รักชาติ วันนี้ก็เอามาขึ้นก่อนครับ เอามาขึ้นก่อนก่อนที่ลมมันจะ drop ลงไปมากกว่านี้ ค่าลมตอนนี้ก็อยู่ที่สิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมง ลมกระโชกก็อยู่ที่ยี่สิบสามครับ หน้างานตอนนี้ก็ลมพื้นผิวก็มีส่งอยู่ครับผมมีส่งอยู่ แต่ต้องรีบเอาว่าวขึ้นครับพี่น้องเดี๋ยวลมมันจะ drop ลง ส่วนภาคดึกนี่ลม drop ลงนี่ ไม่รู้จะร่วงหรือว่าจะรอดครับก็ต้อง รอดูช่วงดึกครับผมถ้ามันลงก็ค่อยมาเก็บว่าวครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้อากาศมันไม่แน่นอนครับผมหนาวมันกดมาอยู่ครับหนาวกดมาอยู่แต่ว่าลมเนี่ย ลมนี่อาจจะเหมือนจะมีขาดช่วงครับพี่น้อง ก็ต้องรอดูครับโอเคครับผม ครับพี่น้องสำหรับ detail ว่าววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ detail ว่าวก็ไม่มีอะไรมาก สนูก็เป็นใบเดิมครับใบที่อยู่กับไอชาตินั่นแหละถักเข้ากันขาด นี่ครับ วันนี้ก็ไม่ได้ถูดินน้ำมันครับผมไม่ได้ถูดินน้ำมัน เนื่องจากว่าลืมครับพี่น้อง <laughs> ลืม คิดว่าถ้าไม่ถูดินน้ำมันเนี่ยมันน่าจะไม่รอดครับพี่น้องก็ลองพิสูจน์กันดูครับว่ามันจะซอดแจ้งหรือเปล่าสำหรับสนู ส่วนผมว่าคิดว่าไม่ซอดแน่นอน คือต้องบอกพี่น้องว่าการถูเขาสนูเนี่ย เอากาวหรือว่าเอากาวยางหรือว่าดินน้ำมันมาถูเนี่ย เขามันอาจจะทนขึ้นกว่าเดิม มันทนอยู่ทนขึ้นกว่าเดิมแน่อยู่แล้วครับพี่น้องแต่ว่าคุณภาพเสียงเนี่ย มันจะไม่เหมือนเดิมนะครับคุณภาพเสียงมันจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่ามันมี อะไรหนืดๆครับ ไปเกาะเขาสนูครับอย่างดินน้ำมันหรือว่ากาวยางเป็นต้นครับ ทำให้สนูหนืดดิ้นไม่ดีเสียงมันก็จะ drop ลง แต่ก็ต้องเป็นวิธีเลือกแหละครับอยากให้สนูมันซอดแจ้งครับก็ต้องทำอย่างนี้ครับ หรือถ้าใครไม่ซีเรียสก็อยากให้อยากฟังเสียงสนูที่เป็น original เพราะๆก็ ไม่ต้องทาดินน้ำมันครับไม่ต้องทากากาวยางครับผม เสียงก็คุณภาพมันก็จะเต็มร้อยครับสำหรับสนูที่เราทำคิดว่ามันดังดีนะ ก็แล้วแต่พี่น้องเลยครับผม ผมบอกว่าแลนว่าวมือนี้ทั้งเครื่องเสียงงานบวชครับผม ทั้งเครื่องเสียงงานบวชทั้งรถแมคโครจกบึมบับบึมบับจน มวนกรุ๊บนะครับ สนุก็ได้ขึ้นได้ฟังเด็กๆนะครับเครื่องเสียงดังแห้ง มือเข้าดาวแห่งนี้คักก็นี่ครับมือเข้าดาวที่บ่ได้มาแลนหม่องนี้ครับ เพราะว่าหม่องนี้จัดสถานที่เข้าดาวครับสวดมนต์ข้ามปี ผมก็อดแลนวาว บ่ได้แลนครับพี่น้อง อ่ะ ลองเบิ่งครับสิอยู่บ่ หูเรื่อง แม่มบ่เนี่ย งานงอกอีกแล้วหาแดกดากไปเนาะ ของอีกแล้วครับเสือกสายพันธุ์ โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยปลดครับ เสือกสายพานของนี่ ถึงกับปวดเฮดครับพี่น้องถึงกับปวดเฮดเลยถ้าเชือกสายพานคล้องเนี่ย ปลดยากจริงต้องใจเย็นๆห้ามใจร้อนครับ ใจร้อนเนี่ยรับรองมุนอุ้ยปุ้ยแน่ครับสำหรับเชือกสายพาน โอเคผม ขออนุญาตไปปลดเชือกสักสิบห้านาทีแล้วก็วิ่งเลย โอ้พี่น้อง ว่าวอยู่อยู่ครับ ว่าวอยู่อยู่แต่ว่าพูนครับเสียก ของกองอายะอยู่ใกล้ๆว่าวครับเรื่องเบิ้ง ห่างเอ้ยเดี๋ยวแลนอีกแล้ว เทียบขอลงแป๊บนึงครับเอาลงแป๊บนึง โอ้ยมีปัญหาจนได้เนาะแลนอยู่แล้วก็ได้ อยู่แล้วครับพี่น้องหย่อนไปประมาณ สองร้อยเมตรครับนี่อยู่แล้ว ขึ้นข้างบนไปก่อนครับตรงที่รี่เลยลงนักชาติ ลมยัง พอประคองว่าวครับ มีขาดช่วงบ้างครับลม ลมยังขึ้นบนไม่หมดครับตอนนี้ เรียบร้อยแล้วหย่อนเรียบร้อยแล้วครับผมโอ้ยเมื่อยเมื่อย นี่ครับ ว่าวอยู่ไม่สูงครับผมว่าวอยู่ไม่สูงเท่าไหร่ แต่มันไม่ลงหรอกครับผมมันไม่ลงหรอกมันรอลมบนตีมาอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ขึ้นครับ ให้มันสายอยู่นั่นแหละ มาครับพี่น้องต้องบอกว่าวันนี้งานงอกครับผม วันนี้งานงอก เพราะว่าไอ้รักชาติมันลงครับ <laughs> ไอ้รักชาติมันลงแต่ มืดๆครับลงเฉย โชคดีผมไปตามเจอไม่ติดปลายไม้ก็บุญนะครับวันนี้ ลงที่เดิมที่มันเคยลงเลยครับผมลานหญ้าครับโอ้แสดงว่าการกะระยะเชือกของผมเนี่ยแม่นอยู่ กะระยะเชือกแม่นพอสมควร หย่อนไปก็ไปลงตรง ลานหญ้าครับลานหญ้าของ อี พี ที่แล้วครับที่มันลงอ่ะ ที่ไอชาติมันลงถูกที่ครับผม นอนแอ่งแมงอยู่ตรงลานหญ้าครับผม นี่ครับ เลยต้องเอาเพนกวินขึ้นครับผม ภาคดึกวันนี้ ตอนนี้ก็สามทุ่มครับผมสามทุ่ม เชือกก็ยังไม่ได้เก็บครับเชือกยังไม่ได้เก็บ ขอดึงเชือกไปครับผม ดึงเชือกไปปล่อยนู่นนะครับหลังพระใหญ่ครับผม วันนี้มาพ่อใหญ่น้อยครับ นู่นลานพระใหญ่เขาจะจัดเขาดาวครับ จัดเขาดาวสวดมนต์ข้ามปีติดไฟ ไฟสว่างครับไม่ต้องกลัวครับสบาย พ่อใหญ่น้อยก็ถือว่าไปรอแล้วน้องเพนกวินครับ วันนี้น้องเพนกวินจะมาสนูสนูของ พ่อใหญ่สุทธิครับผม เป็นใบสนูพลาสติกบาง สีม่วง ของเซียนว่าวพ่อใหญ่สุทธิ เอามาใส่น้องเพนกวินเลย ไอ้จวดแน่ครับคืนนี้ไม่ต้องกลัวตอนนี้ก็มาถึงหลังพระใหญ่แล้วครับผมมาถึงหลังพระใหญ่แล้ว วิ่งจากทางทิศใต้ครับผม วิ่งจากทางทิศใต้ขึ้นไปทิศเหนือ หาพี่น้อง ปล่อยเชือกมาก็ประมาณฐานปล่อยจรวดครับนั่นครับ ฐานปล่อยจรวดผมอยู่ตรงนั้นครับนี่ครับฐานสอง ผมฐานแรก เชือกก็กะถูกพอดีครับปล่อยมาถึงนี่พอดีเลย เก็บผม เดี๋ยว ขออนุญาตตั้งกล้องเท่านี้ครับ ไอ้พ่อใหญ่น้อยเป็นคนส่งว่าวให้ครับ ท่วมไปไหมก็น่าจะอยู่ครับผมถ้าไม่อยู่ก็ไม่รู้จะว่าไงละสำหรับสายเบา เก็บผมเดี๋ยวไปวิ่งละ อ่าพี่น้องอยู่แล้วครับผม <laughs> วิ่งแป๊บเดียวอยู่ครับน้องเพนกวิน ท่วมปลายไม้อยู่เลย หน้าที่ก็คือไม่มีอะไรครับง่ายๆครับผมเชือกปล่อยไว้แล้วครับ เชือกปล่อยไว้แล้วก็แค่ปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆแล้วก็ไป ถึงต้นขี้เหล็กครับ โอ้ ต้องเอาสายเบาขึ้นครับเพราะว่า ตอนแรกว่าจะเอารักชาติมาปล่อยครับ มาปล่อยอีกรอบแต่ว่า กลัวลมมันไม่เสถียรครับผม กลัวลมช่วงเช้าๆมันไม่เสถียร ดูในเรดาร์ลมแล้วมันชัก ไม่น่าปลอดภัยครับไม่น่าไว้ใจสำหรับสายแข็ง เลยต้องจัดสายเบาครับ นี่ครับผูกไว้เสาก่อน เดี๋ยวค่อยปล่อยไปเรื่อยๆไปถึงนู่นแล้วครับต้นขี้เหล็ก โอเคผมขออนุญาตปล่อยเชือกก่อนครับขออนุญาตปล่อยเชือกก่อน จวดแน่นอนครับจวดแน่นอน โอเคครับผม ปล่อยเรียบร้อยแล้วสำหรับน้องเพนกวิน สนูสายหวานเจี๊ยบสนูหวานเจี๊ยบครับใบนิ่ม เขาเล็กครับ หวานเจี๊ยบ จะเจี๊ยบไม่เจี๊ยบก็รอพรุ่งนี้เช้าครับจะรอดหรือเปล่า ครับว่าว ไปทางทิศตะวันตกครับผมไปทางทิศตะวันตก สนูก็ดังอยู่ด้านบนครับพี่น้อง ยังไม่ยังไม่ลั่นเท่าไหร่ครับยังไม่ลั่นเท่าไหร่ เขียพอเขียครับผม เข้าบ้านก่อนพอได้ฟังเสียงเติร์ดครับลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับผม จวดแน่นอนครับจวดแน่นอน สบายดียามเช้าผมสบายดียามเช้าวันที่สามสิบครับเช้าวันที่สามสิบ ใกล้จะสิ้นปีแล้วครับพี่น้องโอ้ย ใครมีหม่องจวดก็จวดกันไปครับ จวดกันไป นี่ครับ น้องเพนกวินครับผมน้องเพนกวิน จันวาง สนูยังไม่ขาดครับยังลั่นอยู่ด้านบนแต่ว่าลั่นเบาๆ เนื่องจากว่าลมเบามากครับผม ลมมันไม่หนักหน่วงครับ เท่าไอ้ชาติออกมาขึ้นเมื่อคืนเนี่ยไม่น่ารอดครับผม เพราะว่าลมช่วงรุ่งสางเนี่ย เบามากครับผมตื่นมาว่าเกือบจะลงแล้วครับตื่นมา มองมา มองมาดูทางว่าว คล้ายๆว่ามันจะลงครับ ช่วงรุ่งสาง ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงครับผม ว่าวยังอยู่บนฟ้า เอาลงก็ลงได้ครับตัวนี้ดูเชือกครับผมเนี่ยเบาๆ เขียพี่น้อง เดี๋ยวสายๆเข้ามาลง จุดแน่นอนครับจุดแน่นอน